อืม
แล้วอยู่น้ำกูไปสองปีไป
เห็นเนาะตู้ไห้เด้ บ่อยู่บ่น้ำมีตู้นะมีตู้ไห้นะ
อยู่บ้านได้มีตู้นะ
น่ะนอนบ่อยู่นอนคืนนึงก็บ่นอน
นอนกับบ่นอนเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าจะไปนอนน้ำตู้หรือบ่
คาดว่า
อืม
นอนดอกเพิ่นนอนน้ำแม่คือเก่า
อืมไปจ้ะเมื่อจ้ะ
บ่แม่ถือเกิดนะมันถือ
เพราะมันยังเช้า
แม่แค่ถือเบื้องลูก
แน่ เออ
อยู่แต่อีเถาอันนี้แล้ว
แถวนี้
อีเถานี่เป็นตีนเป็นมืออีแม่นี่
ป้าไปตู้ได้ดอก
ว่าแล้วไปดิ
ป้าตกน้องขี้ตมเลยนี่
ไปเด้อไอ้มิวไปป้าเลยเด้อ
บ๊ายบายนะแม่ลูก
ไปไอ้มิวกันลูก
ไม่มิวสิไปเลย
ปันปันแม่มิวแม่ขนมนะ เบิกเบิกแม่ปันให้มะ
เออบ่
เจ๊เกิดแล้วกูช่างได้กูตัดตีนน้อยคนสิบ่ ไปส่งไอ้มิวกันเด้อ
เลย
บายบายน้องนะแม่บายเอ้ยนะแม่ลูก
บาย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 เอ้ยมิวมิวเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
เอ้ยไปป้าได้นี่
เอาเห็นนะโอ้
เอาไงคือให้ฉันนะนะกินฮอดบ่นะลูกกินฮอดเอื้อยบ่
มิวอ่ะ
กินฮอดเอื้อยบ่ลูก
ปากนะหอยจุ๊บเข่าเลยยื่นออกมา
อ่า
ว้าสวยหนาจะอีก
อ้าเจอดิ
บายบายลูกบายบาย
อ้าเจออย่างนี้
บาย
บ๊ายบายลูก
เออเออให้เฮ้ยบายบายโอ
โอ้เด่นเลี้ยวไปทางนั้นนะก็ก่อน
้ ให้ลูกค่อย
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวอามาอาไปชมพวกนี้ก่อนเด้อ
อ่า
หาแนวกินเลย
มามามา
แต่มาเมื่อนั้นก็ยังว่าขนมที่มันมาหนังอะไร
เออ มาเมื่อนั้นกะ หมูเอานางมากะไปเคี่ยว
ไปเที่ยวเบิ่งว่าว่าขนมมะพร้าว
เห็นยาไปชังว่าได้ไอ้ชู
ขนมมะพร้าว
อ่าสบายดีและสวัสดีเด้
บัดพากัน
อป้าลุงรัชโคทุกคน
เออนั่นแหละเพิ่นเกี่ยว
อืม
เออ
เพื่อนาง
ดีแล้วเราบ่กินอันนี้อีกนี่เดี๋ยวเราเห็นเดี๋ยวเราเห็นกูกินแล้วก็ช่องกินอีกแล้วนี่
บ่กูต้องกินแต่ตัวดำนี่
อืม
ตัวดำมันกาแฟไปหา
อ่าฮะ
กาแฟ
ส่งกินที่ได้เป็นซองของเพื่อมันยาลดน้ำหนักน้ำหนักเขา
มันน่าจะบ่ตายดอกมัน
บ่ตายหรอกโลกเจ้าแล้วมันเข้ากับโลกเจ้าบ่บัดนี้
โลกเจ้ามัน มันใครแว่นนี่
มันถือกับโลกเจ้าบ่เถื่อมันเข้าไปมันนอกโลกเจ้าตายไอ้สาเหตุจังไดซะ กินหยังกระทามแม่
ไป นะ
กินไปทั่วทีบเนาะ
ไปเมื่อ
มาส่งหลานเพิ่น
ได้ไหม ได้ได้
ใช้อีนั่นดิ
ดีได้วาดนะ
อืม
วาดไปตลาดเลยมาวาดหาแล้วก็ไปส่งพอดี
เออ เออ
ไป
หรือว่า
วาดจอยกับวาด
ไปตลาดนัดนะ
อืม
เอ
เปิดบ่ลูก
อ
ได้กูมาหอดเดือนเดือนเอ้ยไข่ตัวเดียวนี่
อืม
แล้วก็ไปส่งได้
บอก
อ้าว
วาสนาไปตลาดดิ
เอามาดินมาน้อยได้นี่ที่
ทำเมื่อมาเมียให้น้องเด้อนะเด้อ
อย่าง
พ่ออ่อนคงยาม
อันมา
เออบางบาน
บานนะอยู่น้ำถุงมาเก็บ
อันนั้นมากัดขาดว่าได้ได้นั่นนะ
แล้ว ป้ามาเผา เออมามันกัดเอาได้ป้ามาเก็บเผากินเลย
ไปไปไป ลงก่อน ป้าลงเอ้ยปะนี่ หอบมาอีกแล้ว
หอบไปหอบมาหอบมาหอบไป
หอบไปหอบมาอยู่นี่นะ
ไป
มื้อนั้นส่งไปปากเซเนาะ
ลืมแล้วนะยาม
มื้อนี้ส่งไปเวียงจันทน์เด้อมื้อนี้เนาะ ส่งไปเวียงมื้อนี้ มื้อนั้นส่งไปอัน ปากเซ ไปได้อาทิตย์หนึ่ง
เฮ็ดนั่นบ่
กลับมาไปเวียง
กลับมาไปเวียงบัดนี้พ่อแม่พี่น้องไปส่งอีกบัดนี้ อู้เนาะ
เอาไปตู้มึงสิไปใจนี่เอาว่าสิไปเวียงมา
อืม
เออนั่นมึงเมื่อบ้านผัวที่เพิ่นอ่ะเออ
อืม
เกือบลืมผัว
ยึดเกิดเลยนะเกิดมึงนะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้าวบอกว่าเป็นไง
ใช้เกิบเฮา
เกิดดำนี่คือเกิดอีบอลเนี่ย
เกือบห้าแล้วเอาไปนี่แหละบ่ไปแล้ว
แต่กูสิเผาไผ่ทิพย์
อืม
มันลายพวกนี้ก็โตนอยู่เกิบ
ทำไมกูถือได้ เมื่อแรกกูถือว่า
ให้เมื่อเมื่อเมียนไปทำไม
เอาเมื่อไหม
แล้วป้ามันบอก
อันเด้นะ
เมื่อไหม
เกิบอันนี้ไปชนเข้าเอาขึ้นไปตู้มักชนเข้านะ
เออนะ
ใส่เบาคักได้
โตได้ไหมตู้
บาจาสีดำมัน เขารักเพราะรัก
เอาเมื่อไว้ให้ในกระดาษเอาเขาเมียนใน
ตัวดำบ่
อืม
เฮือนเด้อ
โอ้ย
นี่นะเมย
ไม่แฟนกันนั่งวาดเด้
หาไทยแม่เมย เมื่อให้ไม่ตู้
ให้ตู้ชนเข้าอ่ะ
เราใช้ส่งค่ะ
ใส่คักเจอได้ฮะ บาจาได้ฮะหาร้อยกว่าบาท
ของกูเราขาดที่ใดบอลให้
มัน มันทอนั่นได้นะ
เอาเมื่อแม่
บอลให้ ขาด
ตัวนั้นเพิ่นเด้อ
แค่เสียบมันลงชื่อ โอ้
เดินอีปอนมันบอกนี่จะเคยไป
เกือบห้าวัดนี่แหละ
อืม
เกิดปอนไม่ใช่นั่นตั้งพันกว่าบาทเลยนะ
เออ
เตียงชื่อให้นะ
ทำไม
โอ้
ให้ทุกอย่างแน่
อยู่คันมันบ่ขาดทัน นั่นจะได้
ผักบัวเขาเปื่อยวะ
เปื่อยแล้วมึงใส่ฝุ่นลาย
เออคือเปื่อย
ฮะ
มึงใส่ฝุ่น
บ่ผัก
มึงเค็ม
ใช่ หลายโพดบ่
อืม
คนคนลงเลยคนเอาขี้ดินผสมเลยละ
เอาเสียมจ้งจ้งจ้ง
วันนี้มึงเอาเอาปลูก
จะไม่ปลูกใหม่
เอามาปลูกไหมสิ
ต้นเอาปลูกเป็นหัวมันก็ได้
อันนั้นใส่นั่นตู้แทนเหรอ
เอาหัวมัน
หัวมันผัดชุดง่ายผักบัวหน่อย
นั่นแหละ
เอาหวดเอา
ขี่รถกับพระเตอพระเตอขนาดแห่งจะมี
โอ้รังกดเกียดกดเกียดนี่มันเปลี่ยนสเตอร์รถอีก
นั่นแหละยังว่า
บ๊ายบายอีหล่ะ
นั่นนะ
ไปไม่ตู้เมื่อเลยกอดไม่ตู้แน่
เราไม่เจอไหม
อ่าไปเฮียนหนังสือ
อืม
แฟงใช้แฟงเลย
แป้งเอ้ยได้ไหม
อ่า
บ่ให้ดมได้เลยนะ
แป้งไหมเอ้ย
อืม
บ่บ่บ่ให้ดมกู
อันไปพูดน่ะจมกินฮอดจะไปตู้ได้
จะนั่นไปตู้ไห่น้ำนะ
จมกินฮอดไปตู้ปนาเห็นเห็นนกกับผากมือให้มีตู้ตุ้ยเห็นปลาเห็นกบเห็นหมู
ไปตู้สิไห่น้ำนะ
ขาด
ผากมือให้มีตู้ตุ้ยนะเพิ่นน่ะ
ขาดนกที่ใช้เห็นบ่
อืม
ผากมือน้ำไผ่ผากมือน้ำพ้นให้เพิ่นว่าไผสิเมื่อน่ะว่ะ
เช็ดออก
อืม
มีตู้ตุ้ยบ่ได้กินหยังแล้วเพิ่นว่า
อืม
อันนี้เราได้เลย
น่าเมื่อเมื่อม่วนน่ะไปใช่นั่นเนาะ
จะนั่นไปตู้ไห่ละฮะ
ใช่ดีลำตู้
อืม
ใช่เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปตู้ไห่เลย <laughs> สั่งได้ยังนี่ ตู้ไห่น้ำลานนะฮะ ตู้ไห่น้ำลานแล้วลานจะไปเวียง
มีตู้ให้นะ
ลานจะไปหาไป ไปเวียงนะแม่ มีตู้ไห่เลย
ไปเวียงนะแม่มันมันเมื่อบ้านประเชมกินไห่น้ำมันบ่
ให้ว่า
ตู้ไห่กินฮอด <laughs> ตู้ไห่กินฮอดแล้ว
ไปแต่แม่กูยังให้เลยเนาะนาง อืม
ตู้ไห่กินฮอดอีกเลย
ไปไปบอกมีตู้ไป
อืม
มันต้องให้โอเค
อืม
แล้วอยู่น้ำกูกับสองปีไป
เห็นเนาะตู้ไห่เด้ บ่อยู่บ่นะมีตู้นะมีตู้ไห่นะ
อยู่บ้านได้มีตู้นะ
น่ะห้องบ่อยู่นอนคืนนึงก็บ่นอน
นอนกับบ่นอนเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าจะไปนอนในตู้หรือบ่
ได้ว่า
อืม
นอนดอกเพิ่นนอนในแม่คือเก่า
อืมไปจ้ะเมื่อจ้ะ
ได้แม่ถือเกิดนะ
ไปลูก
เพราะมันยังเช้า
มันถือแน่
แม่แม่ถือเบื้องลูก
เออ
อยู่แต่อีเถาอันนี้แล้ว
ข้าวนี่
อืม
อีเถานี่เป็นตีนเป็นมืออีแม่นี่
ป้ามีตู้ได้ดอก
ว่าแล้วไปลินนั่นไปก็แต่แปดโมงหกโมงถึงมา
นี่ เป็ดเศษบ่
ไป
ย่างเคยกูให้เอาวาน
อีข้าว
แปดโมงอย่างแปดโมงเช้านี่
เออ
หกโมงแรง
เออ
ไปเล่นใช่
ลินเพื่อน
มันใส่
อีตาทิจิทิก้ากูกลัวเพิ่นมาปักตาโลนี่ติกูยังให้
แม่นบ่
ไปเล่นยังนั่นนะเล่นน้ำไผ่
ไปลิ้นน้ำลูกน้ำหลานค่ะ
จนกินข้าวกินน้ำน้ำมูก
อย่าไปหาเฮ็ดเด้อไปสิเด้อ อย่าให้ป้าหู้อีกเด้อไปหาเล่น
ท่านไปเลยบ่
บ่จากเฮือนจาก
ไป
ได้เมื่อติ
ซานน่ะ
บุญชินกันยังใครแน่ได้กินข้าวนี่เดี๋ยวเล่นไปเฮือนหมู่นั่นสองมื้อสาม
อืม บอกก็กินข้าวอยู่หักอันนี้ก็มันบ่ดีไปหากินข้าวกินน้ำเพื่อนหมด
เอาไปกินปัสสาวะกินฮอดข้าวหมู่เนาะ
อืม
มาก็จักมานะกูว่าดินมากินข้าว
ไปเล่นต้องฮู้จักมา
เออบ่ได้ไปเวียกไปธุระ
ไป
อย่าหาเฮ็ดจักเทื่อไปเถอะ
ไปเรียกไปร้านนั้นกูว่าบอกให้ต้มเสือต้มแพไว้กูบอกน่ะ ต้มเสือต้มแพไว้เด้อว่าของน้องของ
เอออย่าเฮ็ดจักเทื่อบัดนี้นะ
ซักเมียนให้น้อง
ไปเล่นก็ฮู้จักมาบ่แม่นว่าสิไปเล่นเบิดมืดเว้น
รักไว้ โดยประจักทางไปหากูเดินเบิดมือเบิดเว้น
ในตู้มึงสิใส่หยังก็บ่มีมือมีตีนเนาะตีนปั๊บ
โบแล้ว
อืม
ว่านี่แหละพอเพิ่นสิไปช่วยในว่านี่สิบเอ็ดโมงเพิ่นไปนะ
ตีนปั๊บ
อืม
มึงมาไว้โลดค่ะมึงบ่มาเลยมึงมาฮุบมาเหรอไปจับเอาไก่กิวมึงก็เอาไปโลดล่ะ
ไปเด่นเพื่อนมึงไก่ซ่ากูไปนี่
อืม
นะหากไปเฮือน
บ่ได้ นั่นนะ
อีจอย ไปเฮือนอีจอยเฮือนตาทิจิเนี่ยก็ไปดินน้ำลูกน้ำเต้าเขาเลยแกกินข้าวสิได้
อืม
โมเมนต์สิจักมาผมมาเลย
เอามันไปมันไปกินข้าวนะ
อืม
มันอยากกินข้าวนะมันจังไป
ไปกินข้าวเหรอ
มึงมีแนวกินนั่นดิ
อืม
เพื่อนนั้นเราเบงให้กูยกมาแบงไหนไปดินหลักแรงหลักง่ายเขาเนาะ
อืม
ไปบนมือบนเว้นกูไปก็แต่แปดโมงลงไป จนหกโมง
พ่อย่านสิกินข้าวไล่เมื่อได้กู
อย่าเฮ็ดจักเทื่อ
กูว่ามันถือว่าเฮือนกูคือกันให้บ่เห็นบอกว่าเตะมาดิ
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อสิไปแล้วนี่
ไปไปไปกันได้เมื่อแล้วนะเด้อ
อืม
มาลูกมาขึ้นรถ
บ๊ายบาย
มามา
อืม
บ๊ายบาย
ฮึบโอ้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  ฮึบ ว้ายน้องกีต้ม บายบาย แต่กันไปผู้เดียวกันยังไปยากเลยกันนะ <laughs> ป่ะป่ะ วาดมาแต่ตลาดเลยพูน ฮึบเนาะ ป้าสิป้าต้องน้องกีต้มเลยนี่
ไปเด้อไอ้มิวไปบ้านเลยเด้อ
บ๊ายบาย
บายบายนะแม่ลูก
ไปไอ้มิวก็ลูก
บายมิวสิไปเลย
ไปไปแม่มิวแม่ขนมนะ เบิกเบิกแม่ปันให้นะ
บ่
ไปป้า
เจ๊เกิดแล้วกูช่างได้กูตัดตีนน้อยคนจะบ่ ไปส่งไอ้มิวกันเด้อ
เลย
บายบายน้องนะแม่บายเอ้ยนะแม่ลูก
บาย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 เอ้ย
เอ้ยไปป้าได้นี่
มิวเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
เอาเห็นนะโอ้
เอาไงคือให้ฉันนะนะกินฮอดบ่นะลูกกินฮอดเอื้อยบ่
เอ้ยมิวอ่ะ
กินฮอดเอื้อยบ่ลูก
ปากนะหอยจุ๊บเข่าเลยยื่นออกมา
ว้าสวยหนาจะอีก
อ้าเจ็ดอีก
บายบายลูกบายบาย
อ้าเจออย่างนี้
บาย
บ๊ายบายลูก
เออเออให้เฮ้ยบายบายโอ
โอ้เล่นเยอะไปทั้ง้นั้นนะก็บอล
ให้ลูกค่อย
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวอามาอาไปชมพวกนี้ก่อนเด้อ
อ่า หลานค่อย
พอแล้วไม่ว่าว่ากูบ่ตื่น ตื่นอยู่แต่บ่ลุกซื่อๆว่าอยู่ เดินทางตลอดว่ะพวกนี้ว่ะ
เอาเอาน้ำใบเซียมซี่
ยืนยืนด้วยค่ะยืนในกระเป๋าเลยยืนยืนนะมิวยืนยืนข้างกระเป๋านะแม่ตัวด้วยค่ะมิว
เนี่ย เนี่ยเขาเห็น
โอเค
พกหัวพก
บ่จักขวดบ่จัก
ไปได้หนึ่งข่าว
หนึ่งอยู่แล้วตัวหนึ่งกินเนาะ
หนึ่งเอา
ไปไปเล่นน้ำน่อง จังหน่อย
ยังไม่ได้ซื้ออันนั้น
กินบ่หมักลำไยมันบ่กินมัน
ลูกกินไม่ได้ปากมันคันอยู่
ไปไปเล่นน้ำน่องผู้สิไปบ้านน้อง ใช้เกิดมัน
เกิดมันมันถอดไป
ผู้มันถอดผู้ มันถอดน้ำแม่มันมันจะได้ดีกวดเฮือนนั่น
เดี๋ยวมัน
ใช้คือได้เงินแอะแล้ว ได้เงินแอะแล้ว โอ้ย ป้อมตื่นแล้วว่าป้อม แน่เดียวมีมิวนะ
ไปสร้างหูเอาได้ใครก็ให้น่ะ
อยู่ยังอะนะป้อม ยังคือร้องเพลงลูกข่อย เฮ็ดหน้าจะรู้อยู่มาพี่มาพี่ มิว มาพี่
นั่นน่ะมิวว่าสวยงามเลยมิว ไปเอ้ยมิวกัน
ปลาหมึก
อืมนี่
เนาะป้อม จูรูอยู่แต่เช้านั่นก็ได้
โอ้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 ลูกดิ้น
อยากได้ชงเปียให้อ้วนกับเปียให้
อืม
มักเปียกมือดอก
ช่วงเปียบ้านหันกะล่องป้องแป้งแม่งกองเหยื่อเพิ่นได้ติ
โอ้ไปโรงเรียนอะไรคน
ในกูเฮ็ดให้น่ะ
นั่นนะ เอองามอยู่เด้น่ะมันมันเข้ากับมันอยู่ผมมัน บางๆเลยเฮ็ด มันเบาๆใช่มันฟูๆค่ะ
โอ้ยดีเอ้ยโยงตัวกูเสียเงินได้ดีเอ้ย
อืมจับหลักมันบ่ถึกเนาะดีเนาะ
เก้าหาไหนอยู่
ตู้เอาเข้าเบิดทุก
เจ้าบอก
บ่ตัดสองโตเนาะ
อย่างหั่น ช่องโตบัดบ่เอาตุ้ย
สองตัวผัดบุพากันเอาวะ
อืม
ห้าพันว่าขายกระซังอันล่ออันอย่าว่าล่อเครื่องบิน ว่าเขาถามมาอัน อันนี้เธออีเมลว่าว่าห้าแสน ห้าว่าห้าแสนเก้าสิบห้าพันห้าว่า เรากระจกให้ล้นห้าแสนเก้าสิบห้าพันดดมาซื้อบัดตัวก็เอาลักหาได้เนาะเก้าหามันบ่เข้าเบิดเลย
อืม อืม ถือว่าวันนี้
บ่ถือหยังว่าบ่จับลักเจ็ดจะได้เอาแต่ลักหา
ตัดสองโตก็ถือแล้วเนาะเก้าหาเนาะ
บ่สองตัวก็บ่ซื้อได้เงิน
มาช่องตัวเก้าหากูชื่อ
เฮ้อ เอาไปแนวเด็กใหม่ผู้เด็กนาคเด็กนี่กูว่า
เพิ่นอยากได้หลาย
หามเอ้ยตัวว่า
หนูด้วย
เด็กหนูแล้วเข่าเบิดอยู่
เอ้มื้อนั้นฉันชื่อได้เหล็กหนูเนาะ
หากินมาให้ก็ได้นะ
ถึงคืออยู่ท้ายแล้วเฮ้ยเขาซื้ออันนั้นน่ะเนาะเงินเก้าห้าห้าเก้าเนาะคูณน่ะเนาะได้สิได้เฮ้ย
ฮะ ยัง
งามแท้นี่โอ้แพงเด้
ไปก็ไป
เอาน้องบิวอ่ะคนงามโอ้
อืม
โอ้แพง
<laughs>
โอ้
โอ้ไปให้ลูกข่อยนี่บ่
แพง
<laughs> อีเตี้ยนี่ก็อีเตี้ยน้อยนี่
โอ้แพง
จังไดอีเตี้ยมันให้ได้นี่มันบ่แพงมานี่
บ่ให้บ่ให้เดี๋ยวแม่จะไปส่งอ้ายจะไปส่งลูกสาว
เอ้ย เฮ้ยอุ้มมันก็ปวดแกด้วยเนาะ เงิน
นอนเวลาเด้อ
โอเคโอเคเอาตัวนั้นก็ได้
อันนี้ อันนี้อันนี้จ้ะ
ตัวใดน่ะมันคือตัวใดตัวนั้น
กิมนี่คือเห็นแต่ดวงเดียวนะไปเบิด
ได้กินอีกนะนี่ไง
เอาเอาตัวนั้นก็ได้สิลูกเอาตัวใดตัวนั้นโทรศัพท์ไป ของกูเนี่ยเนาะ
จากของตัวเครื่องนั่นแหละ
แต่คนโทรมาว่าเราสิโทรกลับ เอาตัวนั่นก็ได้ตัวนั่นก็เอาไปใส่ตอนแรกก็ได้
อืม
ตอนแรกใส่ขี้ได้มากก็ได้ตอนแรกนะ
อีนี่ก็ทำมันสวยอยู่ปะยะ
เอาเราเราเอาตัวใดก็ได้เอาตัวใดก็ได้ยังว่า
ให้มีเสียงไห้เนาะ
ลูกเอาตัวใด
อืมที่ไปเลย
มันต้องได้ให้ก่อนจังเอา
มันเห็นไม่ตื่นมันเห็นคัดเลย
ไปลูก
อีเชิญสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงสิตื่นบ่ะ
ไปลูก
มันประมาณสิบสอง แสบหลักผู้ใดนะ
เห็นแล้ว
ตื่นมาเนี่ยจะมาแต่งตัวงามแห่งตรงนี้ ต้องไปร้องเพลงก่อน
เฮ้ยลูกอือหือ ชาวน้อยนี่ อ่า
โอ้ยเนาะ
ไหนลูกเฮ้ยเฮ้ยอืออือ
ผมให้ลูกสาวก็ฮอดอันนี้ลูกสาวให้ชานี่นะ
ลูกชาเตี้ยแพ้อันนี้นะ
อ่ะ เฮ้
เตี้ยลืมกันค่ะเด็กอันนี้เอาไปใช้ลูกไปใช้
ย
ว้ายจะไปน้ำแม่อ้วนบ่ แม่อ้วนให้นังนี่ ให้แม่อ้วนให้นังนี่
มาปล่อยมาปล่อยมา
ไปหาแม่อ้วนไปลูกแม่ผมหาย
ปล่อยมา ปล่อยมาโอ้ย
โอ้ย
แพงอันนี้แพงโอ้โอ
โอ้ย อืมจะเป็นบืนจะแม่เพื่อนนะ
้แพงอันนี้แพงมีอ้วนแพงอันนี้
เอ้ย เจ้าผมแท้อันนี้เจ้าผมเท่แท้
คือตัวเทิกนี่อันนี้ คือตัวเทิกนี่อันนี้ค่ะ
เจ้าผมเพื่อนนะดิ
อืม แพงเอากะงามสวยงามไปบัดนี้ป้าลูกป้า เออเช็ดน้ำตาเช้าจุดปุด <laughs> คนเก่งของ
อุ้ยงามแท้อันนี้อู้งามเว้ยนี่
คนเก่งห่าน อ่าคือสาวเนาะคือเป็นสาวแล้วไอ้นี่
แม่นางน้องบิวงามแท้อันนี้
ไปไปลูก อันนี้ก็ไปน้ำบ่อนี่ เว้ย มินกุยนี่คนบาดน้ำนี่
ว่ารูปก่อนเป็นกุยนะน้องนะ
มินกุยบาดน้ำนี่ไปไปไป
บ๊ายบาย
ใช้
บ๊ายบายน้องลูก
ย่างไปแล้ว เอาขนมบ่ลูกนะ
เดี๋ยวเอา มาเพื่อไอ้มิวน้ำเลย
เอาเมนกุยอันนี้แบบน้ำ
เดี๋ยวพาหนาวใช่
คุยว่านี่
เมนกุยแบบน้ำว้าวบ่ไปเลย
เออไปไปวันแหละ
ลงมาเลย
อ้าเขาให้ลูกเขาให้ เขางอกเขางอก
เลย เลย
โดยโดยไป
แม่ตกกระเป๋าละ
กระเป๋าไม่ตู้เอาไปละ
มาเดี๋ยววันจะไปนะ
อ่ะ ไปน้ำไม่ดีลูกโอ้ยดึงคอแม่โอ้ยดึงคอแม่
แม่ของคอ
ดึงคอแม่
ทุ่มเลย
ดึงคอแม่โอ้ดึงคอแม่ ไป ไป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  ไปแล้วเราไปส่งหลานเราของมึง
ไปกันเด้อไปเด้อ ไปเด้อบอกว่าไปเด้อ
อยู่ในรถอยู่ในรถ เกิบอยู่ในรถ ไปเอาของขึ้นรถแล้วเอากระเป๋าขึ้นรถแล้ว
ขับกันไม่หนี
ทงตีน
ไป ฮะ
ทงตีนทงตีน
ทง ทงตีนได้ไป ทงตีนมาให้นะ โอ้ยเนาะ
อืม
มียังลูกป้ายอันบ่นี่
ยังอยู่เรื่องประตู
เบิ่งป้ายอันบ่นี่ อิหยังมันใช่
ช่วยหน่อย
อิหยังนะ
หนมบ่
ขนม
เออแล้วเมื่อเนี่ย
ได้สติแล้วมันว่า
อีหยัง สิไปน้ำเอ้ยบิวนี่
อืมแล้วเมื่อแล้ว
เฮ้ย ไป
บ่อยแม่เออแล้วยามเมื่อไหร่
สิไปน้ำเอ้ยบิว สิไปน้ำเอ้ยบิวบ่มาก่อนจังอุ้มอุ้มพอแห้งเลย เฮ้ย
ไหนว่าจะไปนะคนนั้นเอ้ยยอนี่
มาก่อนจังสิอุ้ม
ไปมันกูได้มันสิไปโรงเรียนมันให้
เฮ้ย
คือมาส่งมันยังไห้มันบอกกับตัว
บ๊ายบายสวัสดีกัน
เหรอ
ตู้อุ้ม
แบบไปไปมันตู้
โอเค
มีตู้ยังให้น้ำ นางมิวกันไร เราเลี้ยงดิ เราเลี้ยงแล้วก็กินฮอดละ
มันอยู่มันน่ะ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
เด้อเด้อ บ๊ายบายบ้านลูกบ้านแม่
บายบาย
หาเงินได้หลายๆเด้อ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ไป อีปัง ปังปัง มันมีอยู่บ่ มันว่าป้าใบชื่อแหวนในเฮามันว่าแหวนแหวนแน่นวิตามินซีนะ ไปคือเก่าคือเดิม
เออเอาเนี่ย
แม่พี่น้องเอ
เบิ่งโนแกเบิ่งให้ลูก้เนี่ยมีบ่ว่าป้าวะ
ยเนาะ
มีอยู่มีอยู่เอาไว้เดี๋ยวก่อนมาฝากแกะ
อืม
อ่ะดูหัว
ออกไปแล้ว
ยังหายวงสัน
อืมให้มันว่าเขามาปะมัน
แต่ว่าสิป้าเนี่ยดึงของซื้อล็อกยังไงมานำ เพื่อนไหนป้านี่นะ
<laughs> มันไห้ไอ้เวลาแม่มันป้ามันได้
ให้ดินไก่แม่ตัวไอ้อีกแล้วเพิ่นน่ะ
เครียดอะเครียดแม่ปอนตัวเฮาเพิ่นว่ะเพิ่นอยากได้อยู่นำมีตู้ได้
อีแม่เพิ่นยังเว้าบัดนี้แน่ได้ยืมกุยลีบัดนี้ให้จะให้อยู่ จะให้เฮาว่าเฮาตัวเพิ่น
อืม ฮอดแล้วนางหมิวสิได้ขี่รถทัวร์แล
สวรรค์ปากเซ้
ว
เวียงจันทน์
นี่เลยพอดีละขึ้นไปเลยฮะเวียงจันทน์
เอาออกไว้ก็ดีเด้อติ
เอ้า อยู่ยังหั่นน่ะเขาสิออกแล้วนะ
ไปเลย
ไป
แต่มันบ่เต็มบ่ออก
มาบัดนี้เนาะส่งไปเวียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไปถ่ายรูปไว้
ไปเวียงเด้อบัดนี้ส่งไปเวียงเด้อ ไปลงมาลงมาลงมาเอาของลงมาเอาของ ไปเวียงไปเวียง นี่นี่เครื่องอยู่ในรถนี่ เออ นี่เปิดนี่เอาก็ได้ อ้าว เท่าได้ค่ะรถ ตัวหนึ่งสองแสน ไปพ่อแม่พี่น้องเลย
ได้เคยไปได้บ่ได้เสียได้ไป
ฮะ
ลงแต่ได้
นั่งตักแม่หั่นแหละ อ่า โตท่อกระปอมนี่ ไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อ เอานะแม่น่ะยังไม่ได้เบิดนะฮะเออไม่ได้เอาเมื่อไร
เข้าได้นะ
เออ
ใจได้ตู้เด้อ
ไปไปไป
ใจได้ได้มึงขอบใจมาตู้กัน
เอาไปซื้อกับข้าวนะ ซื้อข้าวกินข้าว ป้ากับบ่มีว่าป้าก็ช็อตเลย ชงลายเทือกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวชงแฟนไปหนีอยู่ <laughs> บายบายมิว ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีชื่อน่ากินกับข้าวแล้วนั่งเด้อ ไปไปไปโอเคบัดนี้ป้าลุงเอ้ย มาส่งฮอดแล้ว เอาก็ไปตลาดต่อบัดนี้ พอดีเลยรถออกพอดี ไม่ได้นั่งเสียเวลา
ทันแล้วเนาะ
เออพอดีท่านพอดี ขึ้นรถเรียบร้อย
ไปขี่รถมาไป ตะกี้คือกว้าง
เอาอันนี้แล้ว
อันนี้เขาเฮ็ดใหม่เลยตัว
อืม
เฮ็ดใหม่แต่กี้มันเป็นชั้นเก่าๆเด้ ไปแล้ว